อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกัดกาลอัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกาอิลีน วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอะลาวนะอินกุนตุมมุอ์มินีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังที่รักและเคารพยิ่งทุกๆท่านครับ กระแสความคิดวันนี้อยากจะ คงย้ำอยู่ตรงปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว โดยได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายเมื่อครั้งก่อนหน้านี้ให้ได้รับทราบว่า ความคิดหรืออักกอนเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ แต่อุปกรณ์หรือปัจจัยในการที่จะคิดนั้นสำคัญกว่า ถ้าเรามีอุปกรณ์มีปัจจัยมีที่มาของความคิด จากหลักฐานจากหลักการที่อัลลอฮ์ได้มอบให้แก่เราเป็นอุปกรณ์เป็นหลักการความคิดนั้นก็จะเป็นความคิด ที่คิดอย่างที่อัลลอฮ์อยากให้เราคิด ท่านทั้งหลายครับกับปัญหาครอบครัวเนี่ย จริงๆแล้วเมื่อเรามองกันดูแล้วเราจะพบว่ามันค่อนข้างจะมีอะไรกลับตาลปัตรกันอยู่น่าคิด พอสมควรทีเดียว ก็อยากจะบอกว่าครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันเล็กที่ศาสนาต้องการอยากจะได้สถาปนาให้ทุกคนได้มีความเข้าใจถึงหน้าที่และสิทธิแห่งตนกับการที่จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ท่านทั้งหลายที่เคารพทุกท่านครับ อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่า อินนาคอลักนากุมมินซักรินวะอุนซา แท้จริงเราได้สร้างพวกท่านทั้งหลายมาให้มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย วะญะอัลนากุมชุอูบันวะกบาอิละ และเราก็ได้ทำให้พวกท่านเป็น ตระกูลเป็นก๊กเป็นเหล่าคนละนามสกุลกันอยู่คนละที่กันอะไรต่างๆเนี่ย นั่นคือชูอูบัน วะกบาอิละแล้วก็อยู่กันคนละกำปงอยู่คนละหมู่บ้านอยู่กันคนละภูมิภาค นั่นเป็นความปรารถนาของอัลลอฮ์ให้มนุษย์มีทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็แยกกันอยู่กันตามที่ต่างๆสาเหตุที่จับแยกกันไปจากจุดเดียวกันที่มีมาก็ลีตาอาโรฟู ที่จริงแล้วทุกคนมาจากอัลลอฮ์จากจุดเดียวกัน พอมาแล้วก็มาเป็นผู้หญิงผู้ชายมาเป็นนามสกุลคนละนามสกุลไปอยู่กันคนละหมู่บ้านไปอยู่คนละกำปงไปอยู่คนละจังหวัด อัลลอฮ์ให้แยกย้ายไปอยู่เนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้งานมาว่า เราต้อง รู้จักกันลิตาอาโรฟู รู้จักกันในรูปของการทำธุรกิจการค้า รู้จักกันในรูปของการมีปฏิสัมพันธ์กันในฐานะที่เป็นมุมินร่วมกัน หรือละเอียดลงไปก็คือรู้จักกันในเชิงมุซอฮาเราะห์ในเชิงเอาลูกเอาหลานมาแต่งงานกัน นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการ อยากให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเราทุกคนมาจากอัลลอฮ์ และพอมาแล้วอัลลอฮ์ก็ให้เราอยู่กันคนละที่คนละทาง เสร็จแล้วอัลลอฮ์ก็ใช้เราให้ได้ไปมีปฏิสัมพันธ์ทำการรู้จักกันในรูปแบบต่างๆดังที่ได้กล่าวไปแล้ว แล้วอัลลอฮ์ก็ได้ตบท้าย บอกว่าอินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมแท้จริงบุคคลที่มีเกียรติที่สุดในหมู่พวกท่านทั้งหลายณเบื้องอัลลอฮ์ในสายตาของอัลลอฮ์มองจากอัลลอฮ์มาแล้วคนที่มีเกียรติที่สุดนั่นก็คือคนที่มีตักวามากที่สุด คนที่มีตักวาความหมายของตักวาก็คือปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้อย่างเคร่งครัด และหลีกห่างไม่ปฏิบัติไม่เกี่ยวข้องไม่ยึดโยงไม่ลุ่มหลงในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามโดยเด็ดขาด ท่านทั้งหลายครับ เราต้องคิดกันแบบองค์รวมอย่าไปคิดกันอย่างแบบแยกส่วน เวลาเนี้ยการเป็นมุสลิมของเราการเป็นสมาชิกครอบครัวของเราเนี่ย เราผสมความเป็นเราด้วยอารมณ์ของเราค่อนข้างจะเยอะ ที่จริงแล้วจะต้องเอาอัลกุรอานเอาหลักคิดวิธีคิดหรือที่ผมได้ใช้คำพูดว่าเอาคู่มือ ในการสร้างคนตามเจตนารมณ์ของอัลลอฮ์นั้นน่ะมาเป็นตัวตั้ง เอาคู่มือสถาบันครอบครัวที่อัลลอฮ์ต้องการว่าสามีต้องทำยังไงภรรยาต้องทำยังไงลูกต้องทำยังไงเอาตรงนั้นมาเป็นแกนกลาง ไม่ใช่ผมต้องการอยากจะบอกอะไรกับท่านว่ามันไม่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่กำลังจะบอกว่าทั้งผมและท่านเนี่ยต้องยึดหลักการของศาสนา ที่เป็นกระแสความคิดในวันนี้ที่อยากจะพูดก็คือ เรื่องของแต่ละครอบครัวเวลาเนี่ย จริงๆแล้วเราต้องเข้าใจก่อนว่าคู่มือในการบริหารจัดการครอบครัวหรือว่าทำให้ครอบครัวมีความสุขนั้นสามีก็มีหน้าที่ภรรยาก็มีหน้าที่ หน้าที่ของสามีสามีต้องเคร่งครัดหน้าที่ของภรรยาภรรยาก็ต้องเคร่งครัด สามีมีหน้าที่ในการหา ทำมาหากินภรรยามีหน้าที่ในการอยู่บ้านดูแลบ้านดูแลครอบครัวดูแล เอาอกเอาใจสามี นี่ตัวอย่างง่ายๆนะครับ แล้วก็สามีก็มีสิทธิในด้านโน้นด้านนี้ ตามที่เรารับรู้กันอยู่ แต่พอเอากันเข้าจริงแล้วเราพบว่าเวลานี้ทุกครอบครัวเลยทีเดียว มีผบทบ นั่นก็คือมีผู้บัญชาการที่บ้าน คนที่เป็นผู้บัญชาการที่บ้านนี่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะผสมการเป็นเขาในแง่ของเอาอารมณ์เข้าไปผสมมากกว่าหลักการ ดังนั้นถ้าหากว่าเราจูนตรงนั้นยังไม่สำเร็จยังไม่เข้าใจว่าเราจะต้องใช้คู่มือจะต้องใช้หลักการของศาสนาเป็นตัวตั้งและสามีภรรยาต่างก็ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักการของศาสนา ถ้าไม่ทำอย่างนี้เนี่ยปัญหามันไม่จบ แล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ทรยศต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านทั้งสามีและภรรยา ท่านทั้งหลายครับผบทบ เราพูดกันอยู่ด้วยภาษาที่ฟังกันง่ายๆ ค่อนข้างจะมีมีฤทธิ์มีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจในการสั่งการ ต่อการที่พูดกันง่ายๆมันเห็นอะไรกลับตาลปัตรสามีจะไปไหนนี่ต้องนำเรียนให้กับภรรยาทราบ แต่ถ้าภรรยาจะไปไหน ไปได้เลยตามสบาย ไม่ได้บอกให้รู้ด้วยซ้ำไปก็มีอยู่บ้างเหมือนกันลักษณะของครอบครัวอย่างนี้ อย่างนี้มีความสุขได้ยังไงบาปทั้งผู้เป็นภรรยาและบาปทั้งผู้เป็นสามีที่ไม่จัดการกับภรรยาของตัวเองให้ยึดหลักการของศาสนาให้ยึดคู่มือของสถาบันครอบครัวดังได้กล่าวแล้ว และตัวภรรยาก็บาปในฐานะที่ไม่ได้ปฏิบัติตัวเองให้เป็นไปตามหลักการของศาสนา เรื่องอย่างนี้ พูดออกไปก็คือความจริงแหละครับแต่ว่า ไม่ค่อยจะยอมรับกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายภรรยามักจะไม่ค่อยยอมรับ มักจะเอะอะก็หลักการเอะอะก็ศาสนา ห่วงเหลือเกินห่วงสภาวะหรือห่วงมุตตัดหรือการสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม อัลลอฮ์จะจำหน่ายภรรยาออกจากการเป็นมุสลิมไปแล้วเนื่องจากว่า ค่อนข้างจะผสมผสานการบริหารการจัดการหรือการ ดำเนินการสถาบันครอบครัวด้วยกับการเอาอารมณ์และความอยาก ใน ในอำนาจ ไปเกี่ยวข้องไปผสมผสานค่อนข้างจะอยู่ในปริมาณที่สูงเกินปกติ ท่านทั้งหลายครับการใช้ชีวิตของเราที่จะเป็นไปตาม สายตาของอัลลอฮ์ที่น่ารักนั้นเราจะต้องผสมผสานให้ถูกต้องมีหลักนิติศาสตร์มีหลักรัฐศาสตร์และก็หลักจิตวิทยา เราจะใช้จิตอย่างเดียวนำเราจะใช้รัฐศาสตร์นำเราจะใช้ นิติศาสตร์นำเราหลักการนำ ทั้งหมดเนี่ย จริงๆแล้วความถูกต้องก็จะต้องมาในรูปของการผสมผสาน ผมไม่ปฏิเสธหรอกครับว่าภรรยาก็เป็นมุสลิมะและผู้ชายก็เป็นมุสลิม แต่ว่ากำลังอยากจะบอกว่าเราจะเกินเลยไปไหมกับการที่เราจะเอาศาสนามาบังหน้าหรือกับการที่เราจะเรียกตัวเราเองว่าเป็นมุสลิมะเป็นมุมินะแต่ในขณะเดียวกันเราค่อนข้างจะเป็น เป็นบุคคลที่เป็นทาสของอารมณ์เป็นทาสของชัยฏอนอยากจะให้อะไรอะไรเป็นอย่างที่เราอยากจะให้เป็น ถ้าอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ไม่สายต่อการที่จะเป็นอะไรอย่างที่เราอยากจะเป็น ไม่สายถึงแม้ว่าจะอยู่กันร่วมกันมาในสถาบันครอบครัวกี่ปีแล้วก็ตามยังไม่สายต่อการที่เราไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสัดส่วนใดของสังคมภายในครอบครัว จะกลายเป็นผู้ที่ได้รับความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน ไม่สายที่จะเป็นอะไรอย่างที่เราอยากจะเป็น ถ้าสามีต้องการอยากจะเป็นสามีตามหลักการของศาสนาก็ไม่สายต่อการที่จะเริ่ม เสียใหม่ตั้งแต่วันนี้ภรรยาก็เหมือนกันอยากจะเป็นภรรยาที่อยู่ในสายตาอยู่ในครรลองอยู่ในกฎกติกาของศาสนา โดยไม่สร้างอำนาจบาตรใหญ่หรือไม่ข่มขู่ไม่สร้างความระทึก ที่น่าหวาดน่ากลัวใช้คำพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรงหรือว่าไม่ชอบมาพากลโดยเอาอารมณ์เป็นตัวตั้งมันก็ไม่สายเหมือนกันครับต่อการที่เราจะเป็นอย่างที่เราอยากจะเป็นเราอยากจะเป็นมุมินะที่อัลลอฮ์รักเราก็เหยียบเบรกซะ แล้วก็เริ่ม เริ่มเดินเครื่องใหม่ ตามคู่มือตามหลักการตามหน้าที่แห่งความเป็นเราที่อัลลอฮ์อยากให้เราเป็นเพียงแค่นี้แหละครับ สถาบันของเรา สถาบันครอบครัวก็จะมีความสุขมีลูกมีหลานมาก็มีความสุขพ่อตาแม่ยายพ่อผัวแม่ผัวมีความสุขกันหมด ครับเนื่องจากว่า ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ต้องการที่จะให้แต่ละคนได้ร่วมกันแต่งแต้ม ความน่ารัก และอยากจะบอกอีกอันหนึ่งนะครับ ในเชิงของกระแสความคิดที่ถูกต้องเลยทีเดียวนั่นก็คือถ้าหากว่าเรา ถ้าหากว่าเราจะได้จัดการกับความเป็นเราอย่างที่อัลลอฮ์อยากให้เราเป็นได้เพียงแค่นั้นแหละครับชีวิตของสถาบันใดๆแล้วก็ชีวิตของเราก็จะมีความสุขแน่นอนในช่วงแรกๆอาจจะขัดขืนมีความรู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบมีความตัวเองมีความรู้สึกว่าเขาได้เปรียบอยู่บ้างแต่อย่างไรก็ตามหลักการของศาสนา ก็อย่าได้ว่าพูดกันในแบบที่ไม่รับผิดชอบในคำพูดว่าอะไรอะไรก็หลักการพูดอย่างนี้หมิ่นเหม่ต่อการสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมเป็นอย่างมากขอให้ทุกครอบครัวมุสลิมเป็นครอบครัวที่มีแต่ความสุขความสดชื่นเป็นครอบครัวที่อัลลอฮ์รักเป็นครอบครัวที่ให้อภัยและเสียสละความรักจะยั่งยืนแล้วก็ยืนยาวต่อไปได้ไม่ได้อยู่ตรงที่แต่ละคนมีความรักกันแต่อยู่ตรงที่แต่ละคนสามารถที่จะอดทนเพื่อประพฤติปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักการของศาสนาซอบัตแล้วก็สามารถที่จะอดทนต่อกันและกันได้ในส่วนที่เราไม่ชอบเราอดทนได้ในส่วนที่เขาไม่ชอบเราเขาก็อดทนได้แล้วก็ค่อยๆคลี่คลาย ความไม่ชอบให้กลายเป็นความชอบนะครับปรับปรุงแก้ไขและในที่สุดชีวิตของสถาบันครอบครัวก็จะมีความสุขอย่างแน่นอนเลยทีเดียว ท่านทั้งหลายที่เคารพครับนั่นคือสิ่งที่อยากจะได้ฝากกับท่านทั้งหลายไว้ในวันนี้ขอความรักความปรารถนาดีจากอัลลอฮ์พระเป็นเจ้าแห่งเราจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์